อยากหนีความวุ่นวายไปหาธรรมชาติสวย ๆ ไหม แจกแผนเที่ยวชิล ๆ ธรรมชาติแบบจัดเต็ม ทริปฮานอยนิญบิ่ญฮานาม 3 วัน 2 คืน วันที่ 1 ฮานอย เริ่มวันแรกจากสนามบินตรงเข้าสู่เมืองหลวงฮานอย แล้วไปไหว้พระขอพรที่วัดเฉินก๊วก วัดเก่าแก่อายุกว่า 1,500 ปี ต่อด้วยสุสานโฮจิมินห์ สถานที่สำคัญที่คนเวียดนามเคารพ แล้วไปถ่ายรูปมุมสุดคลาสสิกที่โบสถ์เซนต์โจเซฟ และวัดเนินหยก กลางทะเลสาบฮวนเกี๋ยม บ่าย ๆ ไปจิบกาแฟนั่งชิลดูรถไฟวิ่งผ่านที่คาเฟ่รถไฟ บอกเลยว่าฟีลดีมาก ก่อนจะปิดท้ายค่ำคืนแรกด้วยไฟสวย ๆ ที่ Mega Grand World แล้วกลับไปพักโรงแรมในย่าน Old Quarter วันที่ 2 นิญบิ่ญ เช้าวันที่ 2 เดินทางไปนิญบิ่ญ เริ่มกันที่วัดบ๊ายดิ๋ง วัดใหญ่อลังการ เดินชมพระทองคำสวย ๆ พร้อมวิวภูเขาสุดอลัง จากนั้นไปล่องเรือที่จ่างอาน ธรรมชาติสองข้างคือดีงามมาก หุบเขา ถ้ำ น้ำใส ๆ ครบ ช่วงเย็นเดินเล่นที่เมืองเก่าฮวาลือ แล้วเข้าที่พักใจกลางนิญบิ่ญ หลับสบายพร้อมวิวภูเขา วันที่ 3 ฮานาม วันสุดท้ายเราจะไปกันที่วัดตามจุก วัดใหญ่ที่สุดในโลก เดินชมสถาปัตยกรรมไม้ยักษ์แบบหายาก ก่อนแวะหมู่บ้านธูปที่มีสีสันสดใส ถ่ายรูปออกมาคือปัง แล้วกลับเข้าฮานอย ทานอาหารเย็นก่อนเดินทางกลับสนามบิน ใครชอบทริปที่ครบทั้งวัฒนธรรม ธรรมชาติ คาเฟ่ จุดถ่ายรูปสวย ๆ ทริปนี้คือเหมาะมากค่ะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดทริปเลิศ ๆ